สวัสดีครับ ผมน้าแด่มครับ วันนี้ผมแนะนำการติดตั้งชุดแต่งใน Ford Everest ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปในรุ่น 2.2 ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับว่า ด้านหน้าเป็นแบบไหน นะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ มีไฟ daylight ด้วยนะครับ Walk Sensor นะครับ ติดตั้งแล้วหมดปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ร้องหรือเซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ดูแนวตรงครับ อันนี้จากค่าย RBS นะครับ พลาสติกที่เราใช้นี่เป็นพลาสติก ABS นะครับ มี Daylight ให้ด้วยนะครับ ด้านหน้า Daylight เป็น Daylight คุณภาพดีนะครับ ตัวนี้ ไม่ซีดไม่เหลืองง่ายนะครับ ดูนะฮะ การเจาะ Walk Sensor เป็นแบบนี้นะครับ เซนเซอร์มีทั้งหมด 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว และ 6 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น เซนเซอร์ทำงานครบนะครับ ดูด้านหน้า เดี๋ยวเราไปต่อครับที่ คิ้วข้างครับ นี่ครับ คิ้วข้างของล้อหน้านะครับ ตามไปด้วยกาบข้างครับ กาบข้างนี่ก็เป็น Sigma Sport นะครับ ดูนะฮะการกดเส้นนะครับ การให้สเตนเลสด้านข้างนะครับ เป็นตัวสร้างความโดดเด่นนะครับ ยาวมาถึงด้านหลังครับ มีลายเส้นเหมือนเอเวอเรสต์ เดิมนะครับ ที่เป็นภูเขา2ลูกนะครับ ยาวมาที่คิ้วล้อหลังครับ ตามมาที่นี่ครับตัวไฮไลท์เลย สี่ท่อเหลี่ยมครับ รุ่นใหม่นะครับ ที่ใส่ในเอเวอเรสต์มีไฟเบรกท้ายด้วยนะครับนี่ไฟเบรกจริงๆนะครับ นี่ครับ จาก ค่าย RBS ครับ นี่ครับสี่ท่อดูดีครับ มองมุมกว้างหน่อยครับ นี่ก็ไม่โดนเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์อยู่ด้านบนนะครับสเกิร์ตได้อยู่ต่ำกว่าด้านเซ็นเซอร์นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของท่อผมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นงาน Kevlar นะครับ สังเกตดีๆ ไม่ใช่ดำธรรมดานะครับ นี่ครับ มีความโดดเด่น มีความแตกต่างจากคันอื่นๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบความแตกต่างในรถยนต์ของท่านนะครับ สามารถหาชุดแต่งที่ดูล้ำๆนะครับ ที่ดู แตกต่างจากคันอื่น มาใส่ในรถของท่านและสร้างความแตกต่างจริงๆครับ ดูเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับ อันนี้มีไฟเบรกท้ายสวยงามครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆอีกทีครับ ทั้งไฟเบรกนะครับ แล้วก็เส้นตัดนะครับ ในส่วนของ อันนี้ฮะทำคนละสีสังเกตนะครับ อันนี้ดำนะครับ ดำนะครับ อันนี้เทานะครับ อันนี้บรอนซ์นะครับ อันนี้ Kevlar นะครับ นี่ครับ Kevlar และโครเมียม ยังมีไฟเบรกอีก พอเวลารวมๆแล้วดูรวมๆแล้วดูมีเสน่ห์มากครับ สร้างความโดดเด่นให้รถยนต์ของท่านนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจชุดแต่งใน Ford นะครับ Everest ตัวนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่น้าแด่มครับ 081-281-1259 ครับ หรือทักมาทาง ID Line ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ สวยงามครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ